ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
จังหวัดสมุทรปราการ รับมอบเครื่องจักรกลสาธารณภัย เพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2565 ที่บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 1 ปทุมธานี ได้รับมอบหมายจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ให้ดำเนินการส่งมอบเครื่องจักรกลสาธารณภัยเพื่อเตรียมความพร้อมการปฏิบัติงานในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2565 ประกอบไปด้วย 1. รถปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยพร้อมอุปกรณ์จำนวน 2 คัน 2. รถประกอบอาหารพร้อมอุปกรณ์จำนวน 1 คัน 3. เรือท้องแบนพร้อมเครื่องยนต์และอุปกรณ์จำนวน 2 ลำ 4. เครื่องสูบน้ำขนาดท่อส่ง 14 นิ้วพร้อมอุปกรณ์จำนวน 2 เครื่อง โดยมีนายประสิทธิ์ชัยเวชผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 1 ปทุมธานี เป็นผู้แทนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ส่งมอบเครื่องจักรกลสาธารณภัยให้กับจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายชัยพจน์จรูญพงศ์ นายเจนเจตเจนนาวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายประทีปนทีทวีวัฒน์ปลัดจังหวัดสมุทรปราการ นายชวลิตทรงกิตตินายอำเภอเมืองสมุทรปราการ นายสมรักษ์ควรสงวนรองนายกอบจ.สมุทรปราการ นายพัชระศศิชาชยามรหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการและผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมเป็นตัวแทนรับมอบ
ภัยเกิดขึ้นนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
ยัง
เรียบร้อยนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด